2030 อนาคตอันใกล้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เขียนโดย Mauro F. Guillen EP 5 ความวิตกกังวลและความโกรธเคืองที่มีต่อการอพยพ เมื่อถึงปี 2030 ประชากรมนุษย์จะกระจายไปทั่วโลกในแบบที่แตกต่างไปจากตอนนี้มาก โดยจะมีคนที่อยู่แอฟริกาและเอเชียใต้มากกว่าส่วนอื่นๆของโลก และแม้ว่าจำนวนของคนที่จะอพยพจากประเทศหนึ่งไปสู่อีกประเทศหนึ่งจะเปลี่ยนแปลงไป แต่สาเหตุของการอพยพจะยังคงเหมือนเดิม การอพยพจะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย เมื่อส่วนหนึ่งของโลกมีเด็กทารกจำนวนมากที่ขณะที่อีกส่วนหนึ่งขาดแคลน หรือเมื่อเกิดวิกฤต อย่างเช่น สงครามกลางเมือง ความวุ่นวายทางการเมือง ความอดอยาก ภาวะฉุกเฉินทางด้านเศรษฐกิจ หรือภัยพิบัติธรรมชาติ เมื่อไม่นานมานี้ การอพยพย้ายถิ่นระหว่างประเทศถูกมองว่าเป็นการไหลบ่าที่จำเป็นต้องสกัดกั้นไว้ ผู้นำทางการเมืองหลายคนเรียกร้องให้มีการสร้างกำแพง ประเทศต่างๆพากันออกข้อตกลงทางการค้าและองค์กรทางการเมืองเศรษฐกิจ อย่างเช่น สหภาพยุโรป พลเมืองเดินขบวนบนท้องถนน โดยถือป้ายประกาศว่าไม่ต้องการผู้อพยพ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากความกลัวที่ว่าผู้อพยพจะมาแย่งงานและดูดทรัพยากรของรัฐไปนั้นเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด และเป็นการมองแบบแคบๆ ความคิดที่ยึดถือกันมาตั้งแต่ดั้งเดิมก็คือ ผู้อพยพจะมาแทนที่คนงานในโรงงาน และขโมยงานสายการผลิตที่ดีๆไป ในความเป็นจริง ผู้อพยพส่วนใหญ่ไม่ได้แย่งงานคนในท้องถิ่น ตามที่สถาบันวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และการแพทย์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา สรุปเอาไว้ในรายงานสำคัญหลายฉบับ สาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะผู้อพยพส่วนใหญ่คือคนที่ถ้าไม่มีทักษะน้อยก็มีทักษะสูงมาก ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสจะได้รับการจ้างงานดีๆในประเทศบ้านเกิด ในทางตรงข้ามเพื่อนร่วมชาติของเขาที่มีทักษะระดับปานกลางเช่นคนรับจ้างทำงานเล็กๆน้อยๆหรือช่างเครื่องกลับมีโอกาสในการทำงานมากมายในชุมชนถิ่นกำเนิด ดังนั้นจึงมักจะไม่อพยพย้ายถิ่นในประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาแล้ว อย่างเช่น สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และในยุโรป งานทักษะต่ำยังมีอยู่ดาษดื่น โดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรม และการบริการ เช่นเดียวกับความต้องการแรงงานทักษะสูงในประเทศพัฒนา ตำแหน่งงานส่วนใหญ่ที่หายไปนั้นอยู่ในภาคอุตสาหกรรม โดยเกิดขึ้นกับแรงงานทักษะปานกลาง เพราะการนำหุ่นยนต์มาทำงานแทนพวกเขานั้นง่ายและประหยัดกว่า ในประเทศร่ำรวย การใช้เทคโนโลยีมาทดแทนการทำงานที่ต้องใช้ทักษะระดับปานกลาง ถือว่าประหยัดกว่า เพราะค่าแรงสูงพอที่จะกระตุ้นให้อยากใช้หุ่นยนต์ และงานก็ง่ายพอที่จะใช้ระบบอัตโนมัติ อย่างที่เราจะได้เห็นต่อไปในบทที่ 6 ดังนั้นความวิตกกังวลและความโกรธเคืองจากการสูญเสียงาน จึงควรจะไปลงที่การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเสียส่วนใหญ่ ไม่ใช่ที่การอพยพย้ายถิ่น บริตตา แกนนอน เพื่อนร่วมงานของผมที่วิทยาลัยวอร์ตันค้นพบว่าที่จริงแล้วการจำกัดจำนวนวีซ่าที่ออกให้กับนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรทำลายตำแหน่งงานในสหรัฐ เพราะบริษัทได้ย้ายห้องปฏิบัติการวิจัย และพัฒนาไปยังต่างประเทศ เพื่อจะได้ใช้ทรัพยากรผู้มีพรสวรรค์เหล่านั้น แล้วใครกันล่ะที่ได้รับประโยชน์จากการกีดกันการอพยพมากที่สุด จีน อินเดีย และแคนาดา ประเทศปลายทางที่กิจกรรมวิจัยและพัฒนาถูกย้ายไปนั่นไง เมื่อเราแยกส่วนสถิติว่า มีชาวต่างชาติกี่คนที่ถูกจ้างงานในสหรัฐตามระดับการศึกษา ก็ได้เห็นว่าผู้อพยพไม่ได้ขโมยงานไปจากชาวอเมริกันแต่อย่างใด ราว 42% ของคนงานทั้งหมดที่ออกจากไฮสคูลเป็นผู้อพยพ และในบรรดาคนที่จบปริญญาเอก มี 29% ที่เป็นชาวต่างชาติ ในทางตรงข้าม มีเพียง 15% ของคนจบไฮสคูล 10% ของคนที่จบวิทยาลัยแต่ไม่ได้จบปริญญา และ 14% ของคนที่จบปริญญาตรีที่เป็นผู้อพยพ ขณะเดียวกันสำนักงานสำมะโนประชากรของสหรัฐก็รายงานว่าตำแหน่งงานบริหารและงานเทคนิคที่ต้องใช้ทักษะสูงนั้นเพิ่มจำนวนขึ้น ส่วนตำแหน่งงานในโรงงานและงานเสมียนที่ต้องใช้ทักษะระดับปานกลางลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการใช้หุ่นยนต์เข้ามาแทนที่ หากเรามองลึกลงไปในข้อมูลแบบเจาะจงอาชีพ ก็จะพบหลักฐานเพิ่มเติมที่บ่งบอกว่า ผู้อพยพส่วนใหญ่ไม่ได้แย่งงานคนท้องถิ่น จากข้อมูลของสถาบันเมือง กลุ่มอาชีพ 3 ระดับแรกที่ผู้อพยพซึ่งเรียนไม่จบไฮสคูลทำในสหรัฐคือแม่บ้านกับคนทำความสะอาด กุ๊กและแรงงานภาคเกษตรกรรม ในขณะเดียวกันแรงงานท้องถิ่นที่เรียนไม่จบไฮสคูลทำงานเป็นแคชเชียร์ คนขับรถบรรทุกกับยานพาหนะอื่นๆ และภารโรงมากกว่า การแข่งขันแย่งชิงงานแบบตัวต่อตัวระหว่างผู้อพยพกับคนในท้องถิ่นจึงค่อนข้างจะจำกัด การอพยพจะช่วยแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับประชากรสูงวัย สหประชาชาติเรียกสิ่งนี้ว่า การอพยพเข้าแทนที่ ข้อมูลจากกรมสถิติแรงงานสหรัฐชี้ว่า เมื่อคนรุ่นเบบี้บูมเข้าสู่วัยเกษียณ เศรษฐกิจอเมริกาจะต้องการผู้อพยพจำนวนมากขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการอาชีพจำนวนมาก ตั้งแต่ผู้ช่วยดูแลผู้สูงวัย และผู้ช่วยดูแลสุขภาพประจำบ้าน ไปจนถึงแรงงานก่อสร้าง กุ๊ก และนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เมื่อถึงปี 2030 กว่าครึ่งหนึ่งของงานเหล่านี้ และงานอื่นๆในสหรัฐ จะเป็นคนงานชาวต่างชาติ อีกวิธีหนึ่งในการประเมินว่าการอพยพเข้ามานั้นทำลายสถานะทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นหรือไม่ ก็คือการพิจารณาจากรายได้แรงงานของคนท้องถิ่นควรจะต้องลดลง ถ้าหากมีผู้อพยพมาแข่งขันแย่งชิงงานตำแหน่งเดียวกัน หลังจากตรวจสอบหลักฐานอย่างถี่ถ้วนแล้ว สถาบันวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และการแพทย์แห่งชาติสหรัฐ ก็สรุปได้ว่า ผลกระทบจากการอพยพต่อรายได้ของคนในชาติ โดยรวมอาจเล็กน้อย และแทบจะเป็นศูนย์ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ งานวิจัยส่วนใหญ่ค้นพบว่า ผลเสียตกอยู่กับกลุ่มคนด้อยโอกาส ชนกลุ่มน้อยที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ และผู้อพยพมาก่อนมากกว่า นี่อาจจะเป็นคำอธิบายถึงความย้อนแย้งที่ว่าทำไมจึงมีผู้อพยพจำนวนมากในยุโรปและสหรัฐ ลงคะแนนเสียงให้ผู้แทนที่โจมตีการอพยพย้ายถิ่น เรื่องสำคัญก็คือกลุ่มคนท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการอพยพมากที่สุด คือพวกที่เรียนไม่จบไฮสคูล ซึ่งก็มักจะสนับสนุนการควบคุมการอพยพให้เข้มงวดขึ้น นี่คือปัจจัยสำคัญในการเลือกตั้งทุกวันนี้ ขณะที่หลักฐานชี้ว่าผู้อพยพไม่ได้แย่งงานคนท้องถิ่น แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่การอพยพจะทำให้ประเทศปลายทางจะขาดทุนได้ หากผู้มาใหม่ได้รับประโยชน์จากสวัสดิการของรัฐมากเกินไป อันที่จริงความโกรธเคืองที่คนส่วนใหญ่มีต่อผู้อพยพทั้งในยุโรปและสหรัฐ มาจากข้อกล่าวหาที่ว่าผู้อพยพเป็นภาระทางการคลัง เพราะพวกเขาได้รับประโยชน์จากสวัสดิการสังคมมากกว่าที่ลงแรงทำงานไป แต่ก็เป็นอีกครั้งที่หลักฐานบ่งชี้ไปในทางที่ขัดแย้งกับความคิดที่ยึดถือกันมานานนี้ ราว 72% ของผู้อพยพระหว่างประเทศทั้งหมดในโลกนี้อยู่ในวัยทำงาน ขณะที่ประชากรโลกทั้งหมดมีเพียง 58% เท่านั้นที่อยู่ในวัยทำงาน จากการศึกษาโดยองค์กรที่มีชื่อเสียงอย่างองค์กรเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ผู้อพยพมีส่วนในการเพิ่มแรงงานให้สหรัฐ 47% และให้ยุโรป 70% นับตั้งแต่ปี 1990 อีกทั้งพวกเขายังมีส่วนในการจ่ายภาษีมากกว่าที่ได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐด้วย ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ สถาบันแห่งชาติรายงาน ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้อพยพรุ่นที่2จะสร้างผลกระทบทางการเงินการคลังในทางที่ดีให้แก่ภาครัฐทุกระดับ รวมกันแล้วมากกว่าผู้ใหญ่รุ่นที่1หรือ3ขึ้นไป ระหว่างปี 1994 ถึง 2013 สัดส่วนระหว่างภาษีกับสิทธิประโยชน์ เพิ่มมากขึ้นทั้งในกลุ่มรุ่นที่1และ2ที่บ่งบอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปผู้อพยพมีส่วนร่วมในเรื่องการเงินการคลังของประเทศผ่านทางรายได้และภาษีเงินได้มากกว่าที่พวกเขาได้รับประโยชน์จากโครงการของรัฐ สิ่งที่สังเกตก็คือผู้อพยพส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงาน และผลกระทบทางบวกทางการเงินการคลังมาจากพวกเขาจะตกอยู่กับรัฐบาลกลางมากกว่ารัฐ และท้องถิ่นซึ่งสนับสนุนเงินทุนการศึกษาให้กับลูกๆของพวกเขา สถาบันแห่งชาติสรุปว่า ผู้อพยพกับผู้ที่เกิดในท้องถิ่น ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันอาทิอายุการศึกษารายได้จะส่งผลกระทบต่อการเงินการคลังเทียบเท่ากัน ผู้อพยพไม่ได้ขโมยงานพวกเขาสร้างงาน Google Intel eBay Facebook LinkedIn และ Tesla มีสองสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ บริษัทเหล่านี้เปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจอเมริกา และยังก่อตั้งหรือร่วมก่อตั้งโดยผู้อพยพ เศรษฐกิจโลกคงจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าหากไม่มีพวกเขา ราว 23% ของบริษัทเทคโนโลยีระดับสูงในสหรัฐ ก่อตั้งโดยผู้อพยพ และตัวเลขสัดส่วนในบางรัฐจะสูงกว่านี้มาก เช่น 40% ในแคลิฟอร์เนีย 42% ในแมสซาชูเซตส์ และ 45% ในนิวเจอร์ซีย์ ตามข้อมูลจากมูลนิธิคอปแมนและสถาบันเศรษฐกิจเขตเบย์แอเรีย ในปี 2016 ผู้อพยพสร้างสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์น หรือก็คือบริษัทเอกชนที่มีมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป จำนวน 44 จาก 87 บริษัทในสหรัฐ ตามที่รายงานโดยกองทุนเพื่อนโยบายอเมริกันแห่งชาติ ซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด เริ่มแรกผู้ประกอบการ 23 ราย ที่ก่อตั้งบริษัท 44 แห่งดังกล่าวนั้นมายังสหรัฐ เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีหรือโท โดยมาจากอินเดีย แคนาดา สหราชอาณาจักร เยอรมนี และอิสราเอลมากที่สุด ยกตัวอย่างเดวิด ฮินดาวี ซึ่งเกิดในครอบครัวชาวยิว เชื้อสายอิรักที่กรุงแบกแดดเมื่อปี 1944 พ่อแม่ของเขาพาไปยังอิสราเอลในปี 1951 ที่นั่นเขาเข้ารับใช้ชาติในกองทัพอากาศอิสราเอลในปี 1970 เขาเดินทางมายังสหรัฐ เพื่อเรียนต่อระดับปริญญาเอก ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียที่เบิร์กลีย์ในปี 2007 เดวิดร่วมมือกับโอไรออน ลูกชายของเขา ก่อตั้งทาเนียม บริษัทความปลอดภัยทางไซเบอร์ ซึ่งในที่สุดก็เติบโตจนมีพนักงาน 500 คน ผู้อพยพมีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ เพราะพวกเขามักจะกลายมาเป็นผู้ประกอบการมากกว่าคนอื่น รายงานอย่างละเอียดจากสถาบันแห่งชาติระบุว่า ผู้อพยพมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่าคนท้องถิ่น โดยวัดได้จากการจดสิทธิบัตรเป็นต้น ผู้อพยพดูเหมือนจะสร้างสรรค์มากกว่าคนท้องถิ่น แต่ไม่ใช่เพราะมีศักยภาพแต่กำเนิดมากกว่า ทว่าเป็นเพราะพวกเขาให้ความสนใจกับสาขาวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรม งานศึกษาสรุปเอาไว้แบบนี้ การอพยพคือการเป็นผู้ประกอบการโดยแท้ รีด ฮอฟแมน ผู้ร่วมก่อตั้ง LinkedIn เขียนเอาไว้เมื่อปี 2013 ในข้อเขียนแสดงความคิดเห็นที่ลงหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ คุณละทิ้งทุกสิ่งที่คุ้นเคยไว้เบื้องหลัง เพื่อไปเริ่มต้นในที่แห่งใหม่ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ คุณต้องสร้างพันธมิตร คุณต้องฝึกฝนทักษะ คุณต้องด้นสดเป็นบางเวลา มันคือการกระทำที่กล้าหาญ นอกจากความเป็นผู้ประกอบการแล้ว ลองนึกถึงการมีส่วนร่วมของผู้อพยพในภาคส่วนการดูแลสุขภาพของอเมริกา จากการศึกษาเมื่อปี 2016 โดยมหาวิทยาลัยจอร์จ เมสัน ผู้อพยพคิดเป็น 13% ของจำนวนประชากรสหรัฐ แต่คิดเป็น 28% ของผู้ที่เป็นแพทย์และศัลยแพทย์ 22% ของผู้ช่วยพยาบาล ผู้ช่วยงานจิตเวช และผู้ช่วยดูแลสุขภาพประจำบ้าน และคิดเป็น 15% ของพยาบาลวิชาชีพ มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ ที่ทำงานในภาคส่วนเทคโนโลยีชีวภาพเป็นผู้อพยพ ปัจจัยเบื้องหลังค่าเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ก็คือ ผู้อพยพส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นผู้ดูแลสุขภาพตั้งแต่ในประเทศถิ่นกำเนิด แม้บางคนมีวุฒิปริญญาจากต่างประเทศ จำเป็นต้องฝึกฝนทักษะขั้นสูง ก่อนจะเริ่มทำงานในสหรัฐ เนื่องมาจากมาตรฐานการฝึกอาชีพที่สูงกว่า แต่สหรัฐก็ยังไม่อาจผลิตคนทำงานด้านการดูแลสุขภาพระดับสูงได้มากพอ เห็นได้ชัดว่าผู้ทำงานดูแลสุขภาพซึ่งเป็นผู้อพยพไม่ได้แย่งงานของชาวอเมริกัน ตัวบ่งชี้ที่เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือรางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์ ในบรรดาพลเมืองชาวอเมริกัน 85 คนที่ได้รับรางวัลสาขาเคมี ฟิสิกส์ และแพทยศาสตร์ หรือการแพทย์ตั้งแต่ปี 2000 มี 33 คน หรือคิดเป็นเกือบ 40% ที่มีเชื้อสายต่างชาติ หากอเมริกาต้องการจะรักษาสถานะประเทศที่สร้างนวัตกรรมมากที่สุดในโลกเอาไว้ การอพยพก็ต้องเข้ามามีบทบาทโดยเฉพาะเมื่อเศรษฐกิจฐานความรู้ยังคงเติบโตขึ้นไป สถาบันแห่งชาติได้สรุปเอาไว้แล้วในรายงานฉบับปี 1997 ว่า ผลกระทบโดยรวมของการอพยพที่มีเศรษฐกิจอเมริกานั้น เป็นไปในทางบวก ในรายงานฉบับปี 2017 พวกเขาตั้งข้อสังเกตว่าหากไม่มีการอพยพเข้ามาในสหรัฐ GDP ก็คงจะน้อยกว่านี้แน่ และบางที GDP ต่อคนก็คงจะน้อยเช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพราะสหรัฐจะมีประชากรสูงวัยอยู่ในกลุ่มแรงงานน้อยลงมาก การมาถึงของผู้อพยพจะลดค่า ดูแลเด็ก เตรียมอาหาร ทำความสะอาดและซ่อมแซมบ้าน และการก่อสร้าง ลง รายงานฉบับดังกล่าวยังระบุว่า เมื่อดูจากความสำคัญของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ที่มีต่อเศรษฐกิจสหรัฐแล้ว การมาถึงของผู้อพยพและลูกหลานของพวกเขา จะทำให้ความต้องการมีบ้านเพิ่มขึ้น เป็นเรื่องยากเหมือนกัน ที่จะจินตนาการว่ามีครอบครัวชนชั้นกลาง ชาวอเมริกันที่พ่อและแม่ต่างก็ทำงานนอกบ้านกี่ครอบครัว ที่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีผู้อพยพมาช่วยเลี้ยงดูลูกๆ เมื่อถึงปี 2030 เศรษฐกิจของสหรัฐ จะขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งความสร้างสรรค์จากการอพยพมากกว่าทุกวันนี้ เว้นแต่ว่าคนสร้างกำแพงจะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการจนได้ ผมขอจบ 2030 อนาคตอันใกล้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ